นี่นี่นี่พี่ทิวนี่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 ตัวนี้นี่นี่
นี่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 ตัวนี้
โอเค ขุดไส้เดือนขุดไส้เดือนไปใส่ไอ้นั่นนี่นี่ดูนี่
โอ้ย อุ้ยนี่นี่นี่ตัวนี้นี่ไงจับเลยจับเลย
นี่ ขุดไส้เดือนไปใส่เบ็ด
นี่ไง
ไปตกปลา
อุ้ยตัวมันอ้วนๆไง
น้องทิวเก่งมากเลย ไม่กลัว
ไม่ ไม่มีใครกล้าจับนอกจากน้องทิว
เออเอาน้องทิวนี่
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ใครเขาจะไม่กลัวไส้เดือนแม่ พี่ไปกับแม่เปิ้ล
นั่นแหละ
ขี้ขาดจริงๆเลย
เออ
ที่กลัวไส้เดือน
เออ
คนบ้าอะไรกลัวไส้เดือน
โชว์หน่อยครับน้องทิวโชว์หน่อย
โอ้ย
อะไรนะ
คนบ้าอะไรกลัวไส้เดือน ได้สองตัวด้วย
ทิวโชว์หน่อยครับ
โอ้ย นี่
พอแล้วมั้ง
หมด ใส่เยอะเลยนี่ไงนี่ไง
พอยัง
เอาเยอะๆเลย
ว่ามันเยอะเหมือนกันนะเนี่ยดูเดี๋ยวโอ้เยอะ
อย่าเอาหนึ่งร้อย
อุดมสมบูรณ์เนาะ
มากเลย อืม
พอดีมาเอาอุดมสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์เกินอ่ะ
ไส้เดือนเพียบเลย
<laughs> บอกเลยอ่ะ
พอพอพอแล้วมั้งเยอะแล้ว
ไม่เอาไม่เอาอีกเอาอีกเราจะได้ตกปลาเยอะๆไงล่ะ
ฮะ พอแล้ว
ไม่เอาอีก
เดี๋ยวเราไปตกปลากันทีนี้ นะ
ว้าวอะไรเนี่ย
เดี๋ยวไปตกปลากัน ไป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 ถือเอาถือเอานี่
จะ ไปค่ะน้องทิวถือค่ะ
ถือไป
ถือเลยค่ะ
เดิน ถือมา
ถือค่ะถือ
ถือถือมาแล้วลูก
ถือสิคะ อย่าเอามาใกล้พี่
เนาะ
เผื่อจะเจออีกโอ้
ลูกต้นเดียวเนี่ยนะดูดิ
ต้นเดียว
เทียบเลย
อ่ะดูไหมดูไหม แม่ยายยายยายดูมานี่มาแม่
พา พาแวะมาดู
ไปล่มไหม
ดู แม่คะดูในกล่องสิ
เดินไปไปไปตกปลาเร็ว
ไปไปตกปลากันครับ
อีไหม เย้หนูจำทับไปด้วยเผื่อเจอรัง
เอ๊ะก้อนก้อนเล็กนี่เด็ก
พี่บายเอามาแล้วฮะ
มายกยกมา
ยกมาไป
ยกมา
เผื่อใจเผื่อใจนั่นอันต้นก้อนบ้านรังมันหนูจะขุดขุดขุด
มา ก็ปิดปิดก่อนเดี๋ยวมันแบตหมด
โอเค ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปตกปลากัน
ปิดเลยปิดเลย ไปไปไป
ไปค่ะ เดี๋ยวเราตามเด็กๆไปตกปลากัน
เก่งเก่ง
ดูยายบายสวย
อายุเร็วเดินไหม โอ้ตรงนี้หญ้าเยอะเลยเพื่อน
โอ้ยหนูจะลัง ไม่เป็นไรเราค่อยเจอลัง ถ้าหนูเจอลังเราก็ขุดขุด
หญ้ามันเยอะมากเลย
อ๋อ นี่ไงลังมันครับเจอเจอเจอแล้ว
ฮะ
กำลังมันขุดเร็ว
ไปไปไปถือมา
หรือว่าจะให้ขุดเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนตกปลาเราไม่เดิน ว้าว ไม้สวยแสนสวยงาม
มา ลองดู ลองดูกัน
กัน
เอาตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้
โอ้ยหญ้าหญ้านี่นะ
เอาทางนี้ไง เอาตรงที่ยามันไม่เยอะ
เอาตรงนี้เนาะ
ใช่
เอาหรือเอาฝั่งนู้น
เอาฝั่งนู้นดีกว่า
นะเบิ้ล
เอาฝั่งนู้นก็ได้
นะ
ไป ฝั่งนู้นแหละ
ฝั่งนู้นก็น่าจะ ดีมั้ง
น้องแบตหมด
ฮะ
ฝั่งนู้นก็น่าจะดีจ้ะ
ไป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 
ไป
คันเบ็ดก็ยังอันนั้นอยู่เลย ระวังหญ้าตรงนี้นะ เดี๋ยวให้แม่เป็นคนแกะ
โอ้โห นี่คือเส้นทางอันตรายนะคะ นี่คือ
ให้แม่ให้แม่เป็นคนแกะ
โอ้ยหยอดเต็มเลย ตอนเราจะมาตกปลาหรือว่าเรามาเอาดอกทิ้งกันเนี่ย
ให้แม่เป็นคนแกะ โอ้โหมันแทงขา โอ้คันมากเลย
หนูรู้แล้วจะทำยังไง
เอามาตรงนี้เลย นี่แหละ ตรงนี้แหละมา เอาเหยื่อมา เอาเหยื่อมา
ไปดูพ่อโจของเหยื่อก่อน
เอาเหยื่อมา
เอาเหยื่อ นี่เหยื่อ
โอ้ย ดูกางเกง
เรามา ตกปลากันครับ
ใช่ครับ แล้วมันมีอะไรเกาะขาเราเต็มๆเลยครับ
แมงนี้แมงนี้ ปึ๊บ ทิ่มเข้าไป
หนูขอก่อนนะ
แป๊บนึง
หนูขอก่อนได้ไหม
อืม
หนูขอก่อน
โอ้ยใส่ยาก มันไม่งอตามอืมนี่
อันนี้ของพี่ปายอันนี้เบ็ดของพี่ปาย
อืมเอาอันนี้อันนี้ของใคร
พี่ปาย ของพี่ปาย
เอามา
สีม่วงของพี่ปาย
เอามาเอา
ไปเลยไปไป ไปดิ ขี้กลัวจัง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไปเลย
ปึ๊บ เอาถือ ไม่เดี๋ยวนะ มันสูงไปนะเนี่ยอันนี้มันสูงไป ต้องเอาอันนี้ขยับออกไปหน่อย ต้องประมาณนี้นะเปิ้ลเนาะ
โจ้ ของที่ได้เลี้ยง
ม้วนใช่ไหม
มาต่อไปตาของ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันจะยุ่งลูก อืม พี่ปายเอาปึ๊บ
ตู้
ปึ๊บนี่เอา
มากันมาแต่ตู้
วางเลยก็ได้วางเลยก็ได้
ปังเหรอ
อืม แป๊บนึงให้น้องฟิวก่อนโอ้ยมันเยอะจังอะ
เฮ้ย
น้องฟิวเอาตัวเล็กๆนี่ดีกว่า
เย่เส้นทาง
มีปลาไหมเนี่ย
นี่สิ อาจจะมีถ้าเกิดว่าเราตกไม่ได้ก็เป็นว่าไม่มี
สวยจัง
พี่บ้านนั่นไงแบบพี่ไป
เฮ้ยกินแล้วกินแล้วยกขึ้นยกขึ้นว้า
น่า
ได้มาด้วย เอาปลาไว้ตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นมาก่อน
อ้าวเราไม่ได้เอาป่องมาใส่ปลา
อุ้ยขอโทษขอโทษเจ็บเจ็บ
ตีหัวน้องทำไมอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนั่นเลย
อุ้ยได้ปลาด้วยทุกคน ว้าทุกคน
สุดยอดอ่ะ
สุดยอดไม่ได้หรอ
อืม กัดพ่อมันกัดพ่อ
เออมันกัดได้ด้วย
กัดได้เดี๋ยวนี้
ไม่เลือดไหลเลย เฮ้ยพ่อน่าสงสารหมายถึงเลือดมัน
เอาพี่ทิว มามาพี่ทิว
มาเอาเลย
เอามาตรงนี้มาตรงนี้พี่ทิวอ่ะ
เฮ้ย
เอ๊บ
ได้ปลามาจริงๆ
นี่นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมาตรงนี้นะ
ครับ
เอ๊บเอาพี่ทิว
เลย
เอาจับจับจับดูดูดูเฉยๆนะ อ่าดู แป๊บหนึ่งขยับไปก่อน ไหนปลาอยู่ไหน
นู่น
ปลาไอ้หลุดแล้วไหนดูดิเบ็ด
นี่ เอาหลุดแล้วนี่นี่
หยิบมันขึ้นมามันเหยื่อยังไม่หมดเลย มาพี่ปายมาใหม่พี่ปาย มานี่มานี่มานี่มาเอาเบ็ดนี่เร็ว เอาจับมานี่เร็ว จับ
อันนี้ของพี่ปายใช่ไหม
เออ
นี่
ระวังนะ
ไปเร็ว
ได้มาแล้วหนึ่งตัว ตกไม่ถึงสองนาที น้องทิวเอาเลยครับ
ได้ยัง ดึงดึงโอ้เอาใหม่หย่อนหย่อนลงไปใหม่เอาใหม่
โอ้ย
เดี๋ยวเบี่ยงหน้านะลูกอย่าไปทำอย่างนั้นอย่าไปเบี่ยงเยอะ
เย้
เดี๋ยวเบ็ดจะเกาะหูตัวเองอ่ะ
เฮ้ย
อยู่เฉยไม่ต้องยกขึ้นยกลง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออของพี่ปลายใกล้ละดึงเบาๆนะลูก เบาๆนะ เพราะว่าเบี่ยงขึ้นมาเยอะเอาไหนมันไปไหนแล้ว
นู่น
ไหน
นู่น
เอา
เฮ้ยได้แล้ว
โอ้ยโดนกิน
เบาๆเบาๆ
เดี๋ยวปลามันจะรู้
ทีจะยกแรงนะลูก
จะจะเบี่ยงตาตัวเองอ่ะ
มันมันมันจะปลิวใส่หน้าหนู
ลง
พ่อบอกแล้วว่าอย่าเบี่ยงแรงน้องทิวอ่ะ
ลงหญ้าเลยลงหญ้า
นี่ มันจะเบี่ยงแรงเอา
เฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นไงตรงนั้น
เนี่ยวางไว้เฉยจับเฉยไม่ต้องเบี่ยง เดี๋ยวถ้ามันติดนะพ่อจะยกให้
ทำไม่ไหนดิอันเนี้ยมันมันไปไม่ถึง มือสั้นอ่ะ
เฉยเฉยเฉยเอาวาง
ทำอย่างนี้ใช่ไหมพ่ออย่างนี้ใช่ไหม
เอาไว้อย่างนั้นแหละไม่ต้องไปขยับมัน งั้นเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันก็ติดเองได้ปลาอะไรเมื่อกี้
ปลานิล
อันนี้เหรอ
ใช่ไหม
เดี๋ยวเอาไปปิ้ง
นี่
ได้แล้วตัวหนึ่ง
ตัวเดียวนี่เหรอ
<laughs>
ฮะ ตัวเดียวนี่เหรอ
อุ้ยมันได้ยินเสียงเราเราต้องเบาๆเปล่า มันมันได้ยินเสียงเรา
เดี๋ยวไส้เดือน ดู พ่อไส้เดือนดู
หนูไม่ได้ไส้เดือนหรอก ไม่ได้เลยสักตัวของพี่ปายได้ไส้เดือน ของพี่ปายก็ได้ตัวนั้นเหมือนกัน
ไม่ อ่าเดี๋ยวพ่อดูบ้างของพ่อบ้าง
เอาเลยเลยพ่อ
ไหนของหนูไปไหนละ
นู่น
ปึ๊บอ่า
โอ
ส่องตรงนู้นหน่อยส่องตรงนู้นหน่อย
้
ดูนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพ่อดูให้ เฉยๆนะพี่ทิวนะ
มันจริงไม่มี
ได้ไหมเนี่ย
อืม
ทำไมมันเหนียวจัง
เหนียวฟ้าเลยพี่
ตัวนี้มันเหนียว
ของหนูใกล้ได้เลี้ยงตอนนั้นเราไปตกตรงนั้นไปเรียนเยอะ เฮ้ยปลาตัวเล็กมันกำลังจะมากินหรือเปล่าเนี่ย มาเข้ามาดิเข้ามาดิ
ตกปลา อยู่ที่ยัง
หาสิ
ยังเลย ยัง
มาพี่ไป ปุ๊บ เอา
ของพี่ใกล้ถึงฝั่งแล้วอะ
ได้ไหม เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใครของใคร
เบาๆเบาๆเบาๆ
มาแล้ว
ดูดิเขาจะกินของใคร
ของพี่ทิวป่ะ ได้ปลาตัวหนึ่งแล้วเนี่ยได้ปลานิลตัวหนึ่ง
ได้แค่ตัวเดียวเอง
เราใส่ในนี่เลย ไหนอ่ะ
อยากลงเล่นละ
ของทิวเหมือนตอดตอดอยู่นะ
เออเหมือนเหมือนมันจะลงมันก็ไม่ลงอ่ะ
ดูก่อนดูก่อน
ไม้มันหนักมากเลยนะ
ของพ่อตอดแล้วเปล่า
ยัง
ยังเหรอ เห็นนั่นสั่นๆลมใช่ไหม
ดูดินะมัน อยากลงไปเล่นจัง
มายัง
ของหนูยังไม่มาเลย พี่ที่ว่าร้อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถึงยังของพี่ปายของพี่ปายเอาขึ้น
โอ๊ยไปแล้วเมื่อกี้
เอาเอาไปใหม่เอาไปใหม่โยนไปใหม่
<laughs>
เกือบแล้ว
อย่าไปตรงกลางอีก
แจะแจะน้ำหน่อย
นี่พี่ปายลงมานี่เลย
ลงไปเลยเหรอ
เอาไปลึกๆหน่อยโอ้
เรียกปลาเลย หนูเข้าไปตรงนู้นมั่งดิ ติดยังยังไม่ติดเลยพ่อ พี่ปลามันก็จะมาหาพี่จนของพี่ขยับแล้วเนี่ย เมื่อกี้พ่อยกขึ้นมามันยังมีเบ็ดอยู่ปะ ถ้าเจอตอนปลามาเราก็ต้องทำอย่างนี้
เจอไหม
ไม่เลย
ดูด้วยนะดูของตัวเองด้วยนะ
ดูของพ่อก่อนเถอะพ่ออะ ดูของตัวเองก่อนเถอะ เอาก็ของพ่อมันยังไม่กิน ของพี่ก็ยังไม่กิน
เดี๋ยวเอาดึงดึง
อ้า
เอามาขยับมาแล้วแล้วแล้ว
ไปดูไปดูพี่ปายได้หนึ่งตัว
โอ้ยล่วงล่วงล่วงอยู่
ไปดูพี่ปายกันพี่ปายได้ปลาอะไร
การตกปลา แต่ตัวเล็กกว่าอันกว่าอันตัว